ตอนจบ บรรยากาศของงานแต่งอบอวลไปด้วยความโรแมนติก ในขณะที่ฤดีเองก็แอบวาดฝันว่าสักวันเธอจะมีงานแต่งที่สวยงามเหมือนคู่รักในวันนี้ คุณฤดีอยากแต่งงานหรอครับ เสียงที่คุ้นหูอยู่ข้างๆทำให้ฤดีสะดุ้งตกใจ ถาดเครื่องดื่มที่อยู่ในมือแทบร่วงหล่น โชคดีที่วิทย์เข้ามาช่วยประคองเอาไว้ พร้อมกับส่งยิ้มเสน่ห์พิมพ์ใจ จนทำให้หัวใจของเธอแทบเต้นไม่เป็นจังหวะ เปล่าค่ะ ฉันแค่คิดว่างานตกแต่งสวยดี โชคดีที่ไฟในงานค่อยๆสลัวลง เขาจึงไม่ทันเห็นแก้มที่กำลังแดงขึ้นมา ในขณะที่วิทย์กำลังให้ความสนใจอยู่กับฤดีนั้น เขาไม่ทันได้สังเกตว่าใครบางคนกำลังมองเขาอยู่ สายตาของอาริยามองไปที่อดีตสามีอย่างรู้สึกไม่พอใจ ตั้งแต่เข้ามาภายในงาน เขาก็เห็นเธอ แต่ทำเหมือนกับว่าเธอไม่มีตัวตน ตอนนี้เขาประสบความสำเร็จ หากว่าได้วิทย์กลับคืนมา ชีวิตของเธอต้องดีขึ้นอย่างแน่นอน ว่าแต่ผู้หญิงคนนั้นเป็นใคร เธอไม่ไว้ใจสายตาของวิทย์ที่กำลังมองผู้หญิงคนนั้น หลังจากวันนั้นเธอก็ไม่ได้เจอกับเขาอีกเลย จนกระทั่งถึงวันที่ประชุมเรื่องการถ่ายแบบ ฤดีรู้สึกดีใจที่ได้พบกับวิทย์อีกครั้ง แบรนด์เนมที่สนับสนุนในการถ่ายแบบครั้งนี้ คือน้ำหอมชื่อดัง เพราะว่าในอดีตนั้น ประเทศของคุณยายมีชื่อเสียงเรื่องการทำเครื่องหอม การประชุมผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ฤดีถูกส่งตัวไปที่ห้องแต่งตัว เพื่อลองชุดในการถ่ายแบบวันจริง พอเธอเข้ามาในห้องแต่งตัว ก็ไม่พบเจอใคร นอกจากผู้ชายคนหนึ่ง ที่พอเขาหันหน้ามา ทำให้เธอตกใจแทบอยากจะวิ่งหนี ไม่เจอกันนานเลยนะฤดี คิดไม่ถึงว่าเราจะได้เจอกันอีกครั้ง รู้ไหม ผมคิดถึงคุณขนาดไหน รอยยิ้มที่น่ารังเกียจทำให้ฤดีรู้สึกขนลุก ผู้ชายคนนี้เป็นช่างภาพที่เคยจ้างเธอไปถ่ายงาน แสดงว่าที่เขาบอกว่าเขาเป็นช่างภาพของนิตยสารชื่อดังก็เป็นเรื่องจริง แต่ในวันนั้นผู้ชายคนนี้คิดจะลวนลามเธอ อย่าเดินเข้ามานะ ฤดีถอยหลังเตรียมตัวจะหนี แต่ถูกผู้ชายตัวโตกว่าคว้าตัวเอาไว้ เธอพยายามขัดขืนอย่างสุดแรงความสามารถ ได้แต่ร้องขออยู่ในใจว่าให้ใครสักคนเข้ามาช่วย บริษัทใหญ่โตขนาดนี้ไม่มีพนักงานเลยหรือไง หรือว่ามันเป็นแผนตั้งแต่แรก ร้องไปเถอะคนสวย ไม่มีใครเข้ามาช่วยหรอก ช่างภาพบ้ากามหัวเราะอย่างสะใจ ครั้งที่แล้วฤดีทำเขาเอาไว้เจ็บสาหัส จนเขาต้องเกือบเสียหน้าที่การงาน ผู้หญิงคนนั้นที่บอกให้เธอเดินมาที่ห้องนี้ คงรู้จักกับไอ้บ้านี่ ห้องแต่งตัวถึงไม่มีใคร เสื้อเชิ้ตถูกฉีกขาด จนแทบเห็นไปไหนตอนไหน แรงของเธอใกล้จะหมดเต็มที ทันใดนั้นผู้ชายที่ข่มเหงเธอก็ถูกกระชากออกไป อะไรของแกวะ วิทย์ไม่ได้ตอบคำถาม เขาเดินตรงไปชกหน้าของผู้ชายบ้ากามที่กล้าลวนลามฤดี เมื่ออีกฝ่ายเห็นว่าเป็นเจ้านาย จึงเกิดอาการช็อกทำอะไรไม่ถูก นอกจากวิ่งหนีออกไปจากห้องแต่งตัว ฤดี คุณไม่เป็นอะไรมากใช่ไหม เขารีบหันกลับมาถามด้วยความเป็นห่วง เพียงแค่ได้เห็นหน้าคุณชายหนุ่ม ฤดีร้องไห้ออกมา อย่างกั้นเอาไว้ไม่อยู่ เธอรู้สึกกลัวเหลือเกิน วิทย์ถอดเสื้อสูทตัวนอก สวมคลุมหญิงสาวเอาไว้ ในใจของเขาตอนนี้ ลุกเป็นไฟ เขาจะต้องเอาคืนให้สาสม ขอบคุณค่ะ ฉันไม่เป็นอะไร แค่เจ็บนิดหน่อย ตอนนี้เธอรู้สึกอับอาย จนอยากจะเดินหนีออกไปจากตรงนี้ แต่พอจะก้าวขา แรงที่มีทั้งหมดนั้นหายไป และทุกอย่างก็มืดสนิท ฤดีรู้สึกอบอุ่นอย่างบอกไม่ถูก ใครกันนะที่จูบหน้าผาก และกำลังลูบหัวของเธอ ฤดีอยากจะลืมตาขึ้น แต่เธอก็อยากเก็บความรู้สึกแบบนี้เอาไว้ วิทย์รู้สึกเหมือนตัวเองนั้นกำลังโดนเวทมนต์คาถา ผู้หญิงคนนี้มีเสน่ห์ เขาไม่อาจหักห้ามใจ ขโมยจูบหน้าผากเนียนได้ ความจริงเขาอยากทำมากกว่านั้นด้วยซ้ำ หัวใจดวงน้อยๆกำลังเต้นโครมคราม นี่เธอไม่ได้ตาฝาดไปใช่ไหม คนที่สัมผัสเธอเมื่อครู่ เป็นวิทย์ ทำไมเขาถึงทำแบบนั้น ยิ่งคิด เธอก็ยิ่งสับสน แต่เวลาที่เธอต้องการความช่วยเหลือ เขามักอยู่เคียงข้างตลอดเวลา เรื่องร้ายๆที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ ทำให้เธอแทบลืมไปเลย ความเหนื่อยล้าถาโถมเข้ามาอีกครั้ง ฤดีนอนหลับพร้อมกับอมยิ้ม ในช่วงเช้า ฤดีเริ่มรู้สึกอายนิดๆ เพราะว่าเพิ่งรู้ว่าตัวเองอยู่บ้านของผู้ชาย วิทย์ทำอาหารเช้าเอาไว้ให้เธออย่างเรียบร้อย และเขายังเตรียมเสื้อผ้าชุดใหม่เอาไว้อีก ทำไมเขาถึงเป็นผู้ชายที่อบอุ่นขนาดนี้ หากว่างานนี้จบลง เรายังจะได้พบกันอีกไหม ความคิดมากมายถาโถมเข้ามาในนาทีสั้นๆ ในระหว่างที่นั่งทานอาหารเช้าด้วยกัน บทสนทนาไหลลื่น ราวกับว่ารู้จักกันมานาน วิทย์ยังแสดงท่าทางห่วงใยผู้หญิงตรงหน้า เขาชอบรอยยิ้ม และท่าทางที่ใสซื่อไร้พิษภัย ทางทีมงานจะล่วงหน้าไปหายายของคุณก่อน ผมจะพาคุณไปที่สถานีตำรวจก่อน แล้วเราค่อยไปที่โรงพยาบาลกัน วิทย์กำหมัดแน่น เขาแทบอยากจะต่อยหน้าของไอ้นั่นให้แหลกคามือ คุณจะให้ฉันแจ้งความหรอคะ ฤดีทำหน้าลำบากใจ เธอไม่อยากให้คนรู้เรื่องไปมากกว่านี้ โชคดีที่ไม่มีใครเห็นเหตุการณ์ ถ้าคุณลำบากใจ ผมยอมรับการตัดสินใจ ใบหน้าสวยกำลังแสดงออกมาว่ากำลังลำบากใจอย่างชัดเจน ยังไม่ทันที่เขาจะพูดต่อ โทรศัพท์สายสำคัญก็โทรเข้ามา แต่เขาจะไม่มีวันปล่อยให้ไอ้ช่างภาพนั่นลอยนวลอย่างแน่นอน บอส แย่แล้วครับ ยายของคุณฤดีอาการทรุดกระทันหัน ตอนนี้หมอกำลังพาเข้าไปที่ห้องผ่าตัด ทีมงานโทรมารายงาน หัวใจของเขารู้สึกเจ็บปวดที่ต้องบอกความจริงให้ฤดีได้รู้ ยายของคุณกำลังอยู่ที่ห้องผ่าตัด ท่านอาการทรุดลง สิ้นคำบอกเล่า หยาดน้ำตาไหลออกมาไม่ขาดสาย ฤดีรีบลุกขึ้นยืน ฉันต้องไปหายาย แต่ตอนนี้ขาของเธอมันกำลังก้าวไม่ออก จนกระทั่งมือใหญ่ที่อบอุ่นจับมือของเธอเอาไว้ ผมจะพาคุณไปเอง ความรู้สึกที่อบอุ่นแผ่ซ่านเข้ามาในหัวใจ วินาทีนี้ อย่างน้อยเธอเองก็ไม่ได้อยู่ตัวคนเดียว การผ่าตัดใช้เวลาหลายชั่วโมง คนที่อยู่เคียงข้างเธอหลายชั่วโมงก็คือวิทย์ ทั้งทั้งที่เขามีงานรัดตัว เขายอมยกเลิกงานทุกอย่าง เพื่อมานั่งอยู่ข้างๆกัน ทำไมเขาต้องทำแบบนั้น ในที่สุด ข่าวดีก็เกิดขึ้น อาการของคุณยายพ้นขีดอันตราย ขอบคุณนะคะ ที่อยู่เคียงข้างกัน ฤดีพูดพร้อมน้ำตาคลอเบ้า เธอรู้สึกซึ้งใจจริงๆ ไม่เป็นไรครับ วิทย์ได้แต่ส่งยิ้มบางๆ เพราะเขาเองก็กำลังรู้สึกสับสนกับความรู้สึกของตัวเอง ชุดประจำชาติของประเทศที่ล่มสลายที่ไม่เคยปรากฏต่อสาธารณชนมาก่อน สร้างความตะลึงให้กับเหล่าทีมงานและช่างภาพ หากว่าฤดียังอยู่ในตำแหน่งเจ้าหญิง เธอคงเป็นเจ้าหญิงที่งดงาม จนทำให้หัวใจของใครหลายคนสั่นไหว วิทย์มองนางแบบสาวที่ปรากฏตัวอยู่ตรงหน้า เขาเหมือนคนไร้สติที่กำลังหลงใหลในความงาม ทุกอย่างเพอร์เฟกต์เกินกว่าที่เขาจะจินตนาการได้ เจ้าหญิงของผม เขาพูดออกมาอย่างลืมตัว ฤดีส่งยิ้ม เธออยากเป็นเจ้าหญิงในชีวิตของเขาจริงๆ มันจะมีวันนั้นไหม ในบรรยากาศที่ดูเหมือนอบอวลไปด้วยความโรแมนติก ยังมีใครบางคนมองภาพพวกนั้นด้วยความไม่พอใจ ผู้ชายคนนี้ต้องเป็นของเธอเท่านั้น น้ำหอมที่จะใช้ถ่ายแบบในวันนี้มาแล้วค่ะ น้ำเสียงที่พูดขึ้นอย่างเป็นมิตรทำให้ทุกคนหันไปมองผู้หญิงสาวสวยพราวเสน่ห์ คุณอาริยามาส่งด้วยตัวเองเลยหรอคะ ทีมงานรีบเดินไปรับกล่องน้ำหอมราคาแพงอย่างนอบน้อม ผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดถึงกลับมาด้วยตัวเอง เหมือนกับเวลาหยุดหมุนเมื่อได้เจอกับอดีตภรรยาอีกครั้ง ผู้หญิงคนนี้ยังสวยงามเหมือนกับดอกกุหลาบที่มีหนามเหมือนเดิม หนามของเธอเคยทิ่มแทงเขาจนหัวใจของเขาแทบฉีกขาด เรามาเริ่มถ่ายแบบเซตแรกกันเลย วิทย์หลบสายตาเจ้าเล่ห์หันมามองนางแบบสาวอีกคนด้วยสายตาอ่อนโยน อาริยากำมือเข้าหากันแน่นสะกดกั้นอารมณ์ นี่เขากล้าเมินเธออย่างนั้นหรอ อย่าคิดว่าเธอจะยอม การถ่ายแบบจบลงไปด้วยดีในขณะที่วิทย์ยืนอยู่คนเดียวอาริยาเดินเข้าไปประชิด คุณชอบนางแบบคนนั้นสินะ เธอถามออกมาตรงๆมันไม่ใช่เรื่องที่คนในอดีตอย่างคุณจะยุ่ง วิทย์สวนกลับอย่างอารมณ์เสีย ถ้ายังอยากให้ผู้หญิงคนนั้นเฉิดฉายอยู่ในวงการนี้อย่างสงบสุข คุณก็อย่าไปสนิทด้วยมากนัก เพราะว่าฉันเป็นคนขี้หึง คุณก็รู้ อาริยายิ้มอย่างได้เปรียบ แต่ไหนแต่ไรวิทย์ยอมเธอมาตลอด แม้แต่เงินก้อนสุดท้ายก็ยังยอมยกให้ อย่ายุ่งกับฤดี แล้วจะหาว่าผมไม่เตือน เขารู้สึกทั้งโกรธทั้งโมโห ถ้าไม่อยากให้โปรเจกต์มีปัญหา ก็ตัดใจจากผู้หญิงคนนั้นซะ อาริยาขู่อย่างรู้สึกสนุก ก่อนจะเดินจากไป อยากรู้นะว่าผู้ชายอย่างวิทย์จะเลือกงาน หรือว่าผู้หญิงหน้าจืดคนนั้น วิทย์มองตามอีกฝ่ายอย่างขุ่นเคือง เขารู้ว่าตัวเองเคยแต่งงานกับผู้หญิงบ้า แต่ไม่คิดว่าอาริยาจะบ้าขนาดนี้ ภาพถ่ายเซตแรกได้ถูกเผยแพร่บนโลกออนไลน์ ได้การตอบรับอย่างกว้างขวาง และน้ำหอมแบรนด์ดังมียอดขายถล่มทลาย ฤดีกลายเป็นคนมีชื่อเสียงในช่วงข้ามคืน วิทย์ยิ้มให้กับความสำเร็จของหญิงสาว เขาคงส่งให้ฤดีไกลเพียงเท่านี้ แม้ว่าเขาจะยอมรับอยู่ในใจลึกๆว่าชอบฤดีมาก แต่เขาไม่อาจจะทำลายหน้าที่การงานของฤดีได้เช่นกัน งานถ่ายแบบกำลังหลั่งไหลเข้ามา และหนึ่งในนั้นก็คือสัญญาน้ำหอมชื่อดังที่อาริยาดูแล หากว่ามีอะไรเกิดขึ้นระหว่างนี้ ชื่อเสียงของฤดีอาจจะถูกทำลายได้ ฤดีรู้ตัวดีว่าไม่อยากจบความสัมพันธ์เอาไว้เพียงเท่านี้ เธอพยายามส่งข้อความนัดให้วิทย์ออกมาทานข้าวด้วยกัน โดยที่ใช้เหตุผลว่าเธออยากเลี้ยงข้าวตอบแทน เมื่ออีกฝ่ายตอบตกลง เธอถึงกับยิ้มไม่หุบ อารมณ์ดีทั้งวัน เพราะเธอเตรียมใจที่จะสารภาพความรู้สึกของตัวเองในเย็นวันนี้ ภายในร้านอาหารที่ค่อนข้างมีความเป็นส่วนตัว จากวิวตรงนี้สามารถมองเห็นแสงสีของเมืองหลวงอย่างกรุงเทพได้อย่างชัดเจน ผมยินดีด้วยนะ ต่อไปนี้หน้าที่การงานของคุณจะก้าวหน้ามากขึ้น วิทย์แสดงความยินดีออกมาจากใจจริง หากว่าฉันจะประสบความสำเร็จมากกว่านี้ ฉันจะอยู่ในฐานะที่เหมาะสมกับคุณใช่ไหมคะ วิทย์มองใบหน้าสวยอย่างไม่เข้าใจ ความจริงเขาไม่อยากคิดไปเองต่างหาก ฤดีพยายามรวบรวมความกล้า ฉันชอบคุณค่ะ เธอไม่อยากใช้คำว่าคุณกับฉันอีกต่อไป วิทย์มีอายุมากกว่าเธอหกปี เธออยากเรียกเขาว่าพี่มากกว่า เป็นครั้งแรกที่เขาได้ยินเสียงหัวใจของตัวเอง เวลาที่มีใครสารภาพรัก ฤดีจะรู้ตัวบ้างไหมว่าการที่คบกับเขา หญิงสาวอาจจะแลกด้วยหน้าที่การงานและชื่อเสียง เรื่องของเราสองคนมันไม่มีทางเป็นไปได้ ผมขอโทษด้วยครับ เขาพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่น เมื่อถูกปฏิเสธ ฤดีเริ่มทำตัวไม่ถูก เธอแกล้งยิ้ม เหมือนกับว่าไม่เป็นอะไร แต่น้ำตาดันไหลออกมา ไม่เป็นไรค่ะ ฉันขอโทษที่คิดไปเอง ฉันขอตัวกลับก่อนนะคะ เธอรู้ว่ามันเสียมารยาท แต่ฤดีไม่อยากฝืนให้ตัวเองนั่งอยู่ต่อหน้าเขาอีกต่อไป ทันทีที่ฤดีเดินออกไปจากร้านอาหาร เขาอยากต่อยหน้าของตัวเองให้แรงๆ หัวใจของเขาบีบเข้าหากันแน่น บนบอกว่าเขาเป็นไอ้โง่ที่ปล่อยให้ผู้หญิงอย่างฤดีหลุดมือไป ผู้หญิงที่ใสซื่อ นิสัยดีและกตัญญู และเป็นเจ้าหญิงแสนสวยที่เขาพร้อมจะเป็นทาสรักไปตลอดชีวิต เวลาดำเนินผ่านไปเหมือนสายลมที่พัดผ่าน หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมา ฤดีพยายามที่จะไม่ร้องไห้ เพราะงานถ่ายแบบกำลังยิงยาวไปอีกสองเดือน แม้ว่าจะทำงานทุกวัน เธอก็ไม่เคยลืมวิทย์ได้เลย สวัสดีค่ะคุณอาริยา ฤดียกมือไหว้ทักทายนายจ้างของเธอตอนนี้ ที่เธอมารู้ภายหลังว่า ผู้หญิงคนนี้คืออดีตภรรยาของวิทย์ พอยิ่งได้มอง เธอก็รู้ว่าทำไมตัวเองถึงไม่ได้อยู่ในสายตาของเขา เขาคงชอบผู้หญิงที่เซ็กซี่ มีเสน่ห์มากกว่าผู้หญิงนิ่งๆอย่างเธอ ตั้งใจทำงานนะ อารยาแซงยิ้ม ยิ่งวิทย์ชอบผู้หญิงคนนี้มากเท่าไหร่ เธอจะทำให้ผู้หญิงคนนี้อยู่ในกำมือ คอยควบคุมไม่ให้วิทย์มองผู้หญิงคนไหน นอกจากเธอ ฤดีมองตามผู้หญิงที่เพียบพร้อมก่อนจะถอนหายใจ พอมองกลับมาก็สังเกตเห็นแผ่นกระดาษโน้ตที่ตกอยู่บนพื้น พอได้อ่านก็รู้ว่าเป็นข้อมูลสำคัญ คงตกมาจากแฟ้มเอกสารที่อารยาถือมาด้วย เธอรีบเดินตามนายจ้างสาวไปติดๆ พอเห็นว่ากำลังคุยโทรศัพท์อยู่ เธอจึงเว้นระยะห่าง วิทย์กลัวฉันทำลายชื่อเสียงยายเด็กนั่นจะตาย ถึงไม่กล้าคบกันไง อาริยาหัวเราะอย่างร้ายกาจ คำพูดในประโยคนี้ทำให้ฤดีทำอะไรแทบไม่ถูก เธอยืนอึ้งอยู่พักใหญ่ ก่อนจะตัดสินใจทิ้งงานถ่ายแบบ ตั้งใจจะไปหาวิทย์ เป็นจังหวะเดียวกันที่วิทย์กำลังเดินเข้ามาที่ประตูของสถานที่ถ่ายแบบ ด้วยสีหน้าเคร่งเครียด ทั้งสองคนยืนมองกันและกันด้วยความรู้สึกคิดถึง ฤดีเก็บความรู้สึกของตัวเองเอาไว้ไม่อยู่ ร้องไห้ออกมา ฤดี คุณเป็นอะไร ใครทำอะไรคุณ วิทย์รีบถาม เพราะเขารู้ว่า อารยาจะพาฤดีไปพบผู้ใหญ่ที่ไม่น่านับถือบางคนในวันนี้ เขารู้สึกโกรธมาก จนต้องมาถามหาความจริงจากอดีตภรรยา ฤดีเอาแต่ก้มหน้าร้องไห้ ไม่พูดอะไร จนหลายคนเริ่มมองมาที่เขากับเธอ วิทย์จูงมือของหญิงสาวเดินไปที่ลานจอดรถ เพื่อเข้าไปคุยกันในรถยนต์ คราวนี้บอกผมได้หรือยังว่าคุณร้องไห้ทำไม วิทย์ถามด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน ที่คุณบอกว่าไม่ชอบฉัน คุณตั้งใจจะปกป้องฉันใช่ไหม ฉันได้ยินที่คุณอาริยาคุยโทรศัพท์ ฤดีพูดความจริงเพื่อป้องกันเขาบ่ายเบี่ยง ถ้าผมบอกว่าใช่ คุณจะยอมทิ้งชื่อเสียงและความฝันเพื่อผมหรอ แล้วใครบอกว่าการเป็นนางแบบเป็นความฝันของฉัน ฉันก็แค่ทำเพื่อให้ได้ยืนอยู่จุดเดียวกันกับคุณ ฉันไม่อยากให้คุณต้องอับอายที่มีคนรักไม่ได้ทำงานที่มีหน้ามีตาในสังคม คำตอบของฤดีทำให้เขาอยากต่อยหน้าตัวเองแรงๆ เขาคิดมาตลอดที่หญิงสาวตั้งใจทำงาน เป็นเพราะว่ารักงานที่ทำเสียอีก ที่แท้ก็เป็นเพราะเขา ผมขอโทษ แต่ผมไม่อยากแค่คบคุณอยู่ดี เขามั่นใจแล้วว่าเขาไม่ได้ต้องการให้เป็นแบบนี้ นี่เธอกำลังถูกปฏิเสธครั้งที่สองใช่ไหม หยาดน้ำตาไหลออกมาอีกครั้ง เธอไม่สามารถห้ามมันได้จริงๆ ฟังผมดีๆนะดี ผมไม่อยากแค่คบ แต่ผมอยากให้คุณมาเป็นคู่ชีวิต แต่งงานกับผมนะ คำขอแต่งงานมันมากกว่าที่เธอวาดฝันเอาไว้เสียอีก เธอแค่ต้องการได้อยู่ในฐานะคนรัก แค่นี้ก็เพียงพอใจแล้ว ค่ะพี่วิทย์ ตอนนี้เธอสามารถเรียกเขาได้เต็มปากว่าพี่วิทย์ ไม่ได้ห่างเหิน แค่คุณกับฉัน วิทย์ดึงผู้หญิงข้างๆเข้ามากอด ก่อนจะจูบลงบนฝีปากบางอย่างอ่อนโยน เมื่อก่อนเขามองเห็นความรักว่าเป็นสิ่งชั่วร้าย แต่ผู้หญิงคนนี้ทำให้หัวใจของเขาสดใสตั้งแต่วันแรกที่ได้เจอ พี่รักดีนะ ดีก็รักพี่วิทย์ค่ะ สิ่งที่ค้างคาใจถูกปรับให้เข้าใจกัน แม้ว่าการคบกันของวิทย์กับฤดีจะทำให้อารยาไม่พอใจ พยายามปล่อยข่าวลือเสียหาย แต่ไม่สามารถทำให้ชื่อเสียงของฤดีเสียหายได้อย่างที่คิด งานแต่งงานถูกจัดขึ้นอย่างอบอุ่น คุณยายมองและยิ้มให้กับหลานสาวแสนสวย ในที่สุดเจ้าหญิงที่ถูกลืมก็มีเจ้าชายมาอยู่เคียงข้าง และคอยดูแลกันตลอดไป จบบริบูรณ์